ใส่ ใส่ก่อน มันกลับเมียแล้วว่าแม่นเดินมาใหม่ตัว มันสอดมาทางนี้ว่าหั่น ตัวนี้หิวนมแล้วบัดนี้ ออยแม่แล้ว อยากกินนมไปออยแม่แล้ว วนกินให้ได้ ไปเล่นหมดมื้อหมดเว็นยังค่อยมากินนม
ตัวนี้บ่อยากให้มันเล่นนำหมู่เลย ตัวขาวบ่อยากให้ตัวเนี่ย
เออ เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วมันหวง มันหวงตัว มันหวงอี เอ้า งัวเพิ่นตัวนี้แม่นึกว่างัวเฮาแม่
งัวเพิ่น มึงจับ
ปาด เออ เอา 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 <laughs> อย่าแม่นเนาะ โอ้ย เนาะ อยากเมาให้แต่น้อยคัก ผูกจั่งใดก็บ่อยู่ มื้อนี้สีแดง มื้อนั้นสีเหลืองบ่อยู่ มื้อนี้เอาสีชมพู <laughs> ก็บ่อยู่อีก เบิ่งขมิ้นกินหญ้ายามแลงอยู่นี่แล้วเนี่ย อยู่ฮ่มแล้ว เมื่อยแล้ว หาหญ้าหลายก็เด้อ เข้าป่าเข้าดงแล้ว
อย่าสน
อย่าสน อย่าสน อย่าสน อย่าสนลูกกู อย่านะ อย่านะ ยามค่ำโบเบแล้ว เอา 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 สนตัวนั้นตัวนี้ อย่า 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 อย่าสนกัน
มันมาออกกล้องแล้ว
มา มา ย่างเข้ามากล้องขึ้นมาเร็ว อยากเป็นดาราบ่ พี่ยังไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดัง โอ้ เจ้าคือกินเป็นเฟียง <laughs> แสดงว่าอยู่คอกเจ้ากินแต่เฟียง <laughs> น้องนางไม่แล เล็มกินลูกเขาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าเล็มสองมื้อมันก็ยาวเนาะ มื้อก่อน มื้อก่อนเดี๋ยวมาลามเนี่ย มันเล็มกิน ฝนตกมาก็มีหญ้าเกิดขึ้นมาให้ได้เล็มได้กินแหน่อยู่ ก็จั่งซี้ก็อุ่นใจแหน่อยู่ แต่ต่อไปเพิ่นสิฮุดนานี่ติ สิเอาไปผูกไสบัดเถาะ สิมีหญ้าไสให้กินเด้ เพิ่นสิพากันฮุดนาจักหน่อยนี่เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็ฮุดนากันหมดแล้ว หว่านข้าวกันแล้ว บ่โดน จักนาทีแล้วลูกเนี่ย หึ หึ
3 นาที
จัก 5 นาทีพอ 5 นาทีพอ พุ้น มันคงกินนมมันหมดมื้อ มันไปหมดมื้อหมดเว็นบ่ได้กินเนาะ
แม่ขอไปไกลที่เขาถีบได้นะ
อยู่หมดมื้อหมดเว็นก็บ่ได้กินนมแม่ เพิ่นก็ยาวว่าซั่นตัวบัดนี้ ค่ำมาพุ้น ซูม ซูมมันสิ คันซูมมันสิอันนี้วะ เป็นลายๆ นั่นน่ะ ถ่ายท่งไฮ่ท่งนานี่ล่ะ ถ่ายกับงัวกับควายนี่ล่ะ มื้อนี้บ่ขวยดอก ขุดจี่เมื่อยหลาย ควายขุดจี่กะหลายหลาย แต่บ่มีเวลาขวยดอก เมื่อยแล้ว เลยพาไปเบิ่งขวยมันเด้อ ตอนนี้หน้ามันหลาย นี่เด้ ขวยแม่ ขวยใหม่ๆ อยู่นี่ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อยหลายมื้อเนี่ย ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดถูกใจให้แน่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย